ตลอดคืนเมื่อเศร้าเขาก็ได้มาซ้ำเศร้าอีกโดยการไหว้ผ้าสูตรมนนังสมาธิแพ่บุญแพร่กุศลกนาวาเขาได้เพิ่มพ้นบุญบรารมีให้กับตัวเองยิง่งๆิ่งขึ้นไปก่อนจะแจ้งธรรมะฮับรุนเลยว่าก่อนว่านี่ก็จะได้โอโลมธรรมะสุฟังตามที่เวลาจะมี อายากจะวา่าเกี่ยวกับการเฮ็ดซัวให้ดีเนาะสู้ฟังคนเฮ็ดซัวกับคนเฮ็ดดีอยู่ในโลกมีสองพวกนี้แหละบมื่เกินนี้แต่ว่าถ้าแจกแจงปแล้วก,ก็หลายดิยถ้าจําแนกแจกแจงก็สบายไหลออกไปเนะาะเพราะว่าคนเฮ็ดซัวนี่ก็ถือว่าเป็นคนซัวเนาะเฮ็ดบุดีนี่นะ ก็เอิญว่าเป็นคนสัวแต่ว่าคนนั่นส่วนคนอื่นเฮ็ดสัวอเพราะเอิญว่ายังไเนี่นเป็นตัวนี้คนเฮ็ดบุดีก็เอิญว่าสัวแล้วแล้วก็ส่วนมูเฮ็ดสัวก็เอิญว่าคนประเภทใหอีกคนสัวยิ่งกว่าคนสัวเห็นบ่นล่ะยังสัวบ่พอดิตัวเองเฮ็ดบุดีก็สัวแล้ว ไปส่วนมู้เฮ็ดกระสัวพ่อใจในการทำความสัวนั่นกระสัวอีกแล้วก็สรรเสริญในการเฮ็ดความสัวนั่นเอินว่าสัวตืมอีกจากซัวแล้วบ่เนี่ยเจ้าวาซีสั้นพวกนี้สัวซีสั้นพวกน่ะหนึ่งตัวเองเฮ็ดสัวสองไปส่วนคนอื่นเฮ็ดสัวสามพ่อใจในความสัวนั่นสี่สรรเสริญในการเฮ็ดความสัวสัวสี่ คนส่วนใหญ่คิดว่าเนาะเอาเฮ็ดซัวเอาเฮ็ดซัวเนี่ยแล้วกับส่วนมูเฮ็ดซัวปากระบ,บาปแล้วเนาะแต่ว่าลืมไปดิลืมไปลืมมันไหนลหละลืมสองคอหลังนี้พอใจในการเฮ็ดซัวนี่และก็สรรเสริญในการเฮ็ดซัวโอ้สัน เพ่นบอกว่าคนเห็นแบบนี้นี่เป็นยังไงพระพุทธอ,องค์เพลนตัดว่าเหมือนว่าเอาตัวเองนี่นะไปไว้ในนรกโยนตัวเองลงไปใน <c oughs> นรกเพนว่าซ้ำเอาซ้ำว่าเอาตัวเองนี่ทิมตัวเองลงไปในนรกหรือว่าซ้ำมาเฮานิดโดดลงไปในนรกแล้วเน <c oughs> อันนี้เนี่ย ต้องจำให้ดีในตัวนี้เดเนะบันนี้คนดีก็คขึ้นกันเด้คนดีก็มีคนดีเฮ็ดดีก็เอิ่นว่าคนดีแหละทำุญงามคนดีก็เอื่นว่าคนดีเป็นคนดีธรรมดาเดคนที่สักส่วนคนอื่นเฮ็ดดีเป็นคนดีเป็นประเภทที่ดีกว่าคนดีอีกนั่นบ่ดียิ่งกว่าคนดีอีกแล้วคนเจ้าพวกที่สาม พอใจในการทำุลงามความดีอีกได้สีอีกอะไรอันเพิ่มไปอีกเลยเด้และก็สุดท้ายสรรเสริญในการทำุลงามความดีเห็นความเป็นสั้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 นอยู่ดิซีสั้นเนาะดีหนึ่งดีสองดีสามดีสี่บาทโฮอ่าดีสี่นเน๊ะในเรื่องนี้เนาะจะได้ยกอ่า พระบุรธเจ้าได้ตัดไปในกรรมมบดกรรมบดวักในอังคุูตรรนิกายจะตุกนิบาตมาโอ้ลมสุฟังพ <c oughs> ระเจ้าว่าภิกขุทั้งหลายกรรมสีประการกรรมสียางนี้กรรมสียางกรรมสียางคือมีอย่างนีกรรมสียางเนี่ยบุคคลเฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้วก็คือว่าเฮ็ดให้หลายนี่นะพยายามเฮ็ดนี่นะจ่าเฮ็ดใบุคคลนั่นตกนรกและก็เฮ็ดหเหมือนว่าทําตัวเองให้ไปอยู่ตั้งอยู่ในนรกเนี่ยคนเริ่มจะสิ่นเริ่มแบบนี้กุศลแล้วกรรมบดนี่มีเท่าิดอาแมอ,อามลาเนี่ยโมบหกุศลอกุศลกับมบดเนี่มีเถิดบมูหเนาะ กุศลกรรมบทนี่เอินว่าทางแห่งการทำกรรมอากุศลกรรมบทก็มีสิบกูศลกรรมวจก็มีสิบเนาะถ้าเขาจะเข้าใจแต่ว่าทุจริตสิบสุดจริตสิบนั่นเองกายกรรมมีสามวจีกรรมสี่มนโนกรมมกกรมสามกายกรรมสามมีอย่างไดล่ะขาสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติผิดกรรมเนาะกายกรรมมี3มอย่างเนาะวจิกรรม4มีตัวดาสอเสียดเวาลาย4อย่างมนโนกรรมมีสมโลภอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองพยาบาทอาคาตปองให้คนอื่นและกับเป็นมิสสถิติเห็นว่าสามส,สามเป็นเท่าไหร สามสี่สามเป็นสิบพอดีทั้งด้านบดีมีสิบเดชทั้งด้านดีแหละมีตัวนี้มีเท่าไหร่ด้านบดีสิบด้านทั้งด้านดีมีเท่าไหร่สิบคือกันวันนี้แต่ละด้านเด้อวันเด้อต้องฟังให้ดีได้ตัวนี้นะถ้าฟังบุดีจะเข้าใจยากเอาขอที่นึ่งมาบาเนี่ยตั้งเอาขอที่นึ่งมาเป็นตัวตั้งขอที่นึ่งคือ ไม่ตู้ตาว่าในคอที่หนึงฮะเบิ่งดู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 ฮะเน่นว่าอะไรใจลอยอ่องลอง่ององล่องไปกรรมบทเนาะอากุศลกรรมบทสิบคอที่หนึงว่าจังไหนอากุศลกรรมบทสิบประกาศคอที่หนึงว่าจังไหน คอที่หนึ่งว่าจังไหนเออขาซัตั้ตัวอ่ามึงเด้อวันนี้เอาขอที่หนึ่งมาตั้งเนอะขาซัดหนึ่งส่วนในคนอื่นขาซั์สองสามพอใจในการขาซัดสี่สรรเสริญการขาซัดเห็นว่าเขาหู้ใจจังไหนหู้ต่ว่า ขาสัตว์และส่วนคนรุ่นขาสัตว์เท่านี้เป็นบ่อละออคิดว่าแค่นี้จะไปนรกเลยเนี่ยไปนรกและไอ้สองคอหลังเขาบ่าใส่ใจเลยพาราะใจในการขาสัตว์กับสารเสื่อในการขาสัตว์บ่อได้เบาเสื่งเลยแต่ว่าสองคอหลังก็เสว่วกับเพชรตะโกนรลกขึ้งไงฉะนั้นต้องระมัดระวังยิ่งขึ้นเลยนี่บ่อละสมมุติเราเพราะใจในการขาสัตว์อยู่นี่นะ พอใจเห็นคนอื่นขาดนี่นะก็พอใจน้ำวันออกไปเออตบมือพือผ้าโอ้ดีดีด,ดีคนสุดซ้วงที่าตายซะก,ก็ดีดีแล้วแล้วก็สารดสนในการขาดเานี่ยโอ้ยมันต้องคนสุดซวงที่มันต้องเห็นตังน้งแต่ละมันต้องเอาคืนเคียงซับซับซับับ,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 บจะสะใจลุดย้อนลงไปในหมอกกระทะทอดมันล้น นี่หายมันเบ็ดคนบอดีนี่จับออกมาขายที่ไม่เบ็ดสารเสรเ่อเนาะขายแล้วมันก็บประเทศในโลกโอ้ยยู่เย็นเป็นสุขแหละคนพวกนี้นักโลกนักแผ่นดินเนี่ยว่าวเทจซี่นะว่าวเทจซี่เอออันนี้ก็เป็นเหตุในตัวเองลงนรกได้นี่ก็ได้ว่าอู้ซื่อดีนี่นี่นี่ยังไม่ได้ลงมือขาเด้ ถ้าขาก็ว่าอีกนึ่งๆหล่อยบน่นเนาะเมื่อกี้นี่ขานะ่ะบ่ตัวยอขานี่เออโหดแท้ได้ส่วนไดคนอื่นขา่าไปขา่ารถไปขามันแต่ว่าตัวเองพอใจในการขานันที่บาดเนี่ยพอใจในการข่าได้ขาย่บอะไรฮะได้ขาน้อเข้าอยูบอ่บ่ล่ะเห็นข้าวข่าเน,นี่ยนะขาปูขาปลาเนี่ยโอ้มันคือโซ่ขมานได้ว่ได้มาเต็มคลองได้ว่ เลี้ยวเข่าขางงัวกับควายโอ้โหดีใจดีใจมามา,มา,มาเอาไปพูดหนึงเอาพูดหนึ่งทีนี้บ่ได้เห็นได้แต่ว่าพอใจสรรเสริญน,นี่ยไายมันต้องเห็นแต่ซีไม่มันประหยัดดีได้นี่ไหนเขาไปซ,ซ,ซื้อซิ่ออยู่ในตลาดมันแพงนเะนี่ยซี่แหล่เห็นแบบนี้แหละเขาท่าดีได้นี่ <laughs> ออโอ้บ่มีปูมีปลากินก็เลี้ยงเอาตัวเลี้ยงปลาน้านอยู่สาะนะ่ะเอามาป๊อ เนี่ยปล่อยเลยๆวิธีเลี้ยงยังไงประหยัดนะเลี้ยงไก่อยู่เทิงฮนเนาะให้ปลากิกนขี้ไก่้ัะนนี่ได้แล้วเขากับว,วิธีการเขากับแล้วบ่มีก,มก็เอามากินเอามาขายนี่วิธีนะบอกวิธีการไปต่างๆเนี่ยมาเนี่ข้อที่สองมาเนี่ยรู้บงวิไลข้อที่สองบ้างไหนกนรรมบดข้อที่สอง ฮะอากุศลลกรัมาบทขอที่สอง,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 งเออจังสั้นา่าซัดดอกข้อที่สองรักซั์เอาแจกอีกมาเนี่ยตัวเองเป็นคนหลักเนาะขอที่หนึ่งลักขอที่สองส่วนมูล,ลักสามสสพอใจในการลักใส่ ตเซอในการรักโอ้โหไปรักเองส่วนคนอื่นไปรักน้ำแล้วก็พอใจในการรักเฮ้ยวิธีการรักเนาะพอใจในการคือยินดีในการนี้ทั้สิมันสบายไม่ต้องไปหามันเมื่อยไปรักก็โลดเนี่ยแล้วก็สรรเสริญไวยต้องวิธีการรักต้องให้เธอสั้นส่แม่ถ้าผูด้ใดเป็นคนกิดแล้วโอ้โหยอดมอเนี่ยนะ สุดยอดกิ้งหลายอน่ยเรื่องมาสู้กันกินนี้เอะรักมาได้แหละแบ่งกันเนี่ยลายยางแจกไปที่ระบาดเนาะเอาแจกไปที่ระบาดเอาขอต่อไปขอที่สามขอที่สามว่างไหนประพฤติผิดรกรรมเนาะตัวเองประพฤติกรริกามไปเล่นลูกเล่นพวเล่นเมียเขาแล้วก็ไปสวนมูให้ไปเล่นแค่ไ่นะ สามพอใจในการเล่นแบบนั้นแล้วก็สรรเสริญลองมาดูนี่เป็นยังไงบ้านะอ้าวสามแล้วเนาะคือกันเบนเลยไหมตุเป็นตัวซี่ีซีซีสิบคูณซีเป็นยังไงซี่สิบเ่ืองดูอากุศลลรกรรมบทสิบประการคูณด้วยซีเป็นสี่สิบพอนะรายละเอียดมานะ่ะ เนี่ยถ้าผูดใดได้เห็ดแบบนี้เนาะเพิ<ศ>่น<พ>บอกว่าจับเท่ากับโยมตัวเองลงไปนรนกแล้วนี่เป็นน,นั่นเน๊เท่ากับจับเท่าลงโยนนรกแล้วอันนี้ว่อหย่อเนาะถ้าว่าลายกระชแจ๊กเปน็นสิ่แหละอ่าเขาใจยู่ง่ะอะไรเนี่ยเขาใจว่าทั้งกายนี่ทั้งกายนี่สามเนี่บอก กายกรรมสามคุณสามคุณสี่เป็นเท่าไรสิบสองทางว่าจาสี่คุณสี่เป็นอา้าวสี่สี่สิบหกวันว่บมนุกรรมสามคุณด้วยสี่เป็นสิบสองรวมแล้วสี่สิบเข้าใจเนาะทีเนาะเอายกตัวอย่างจากเรื่องหนึง่งต่ละขอตัวเองตัว มันว่าไงหนึ่งตัวมูอสองส่วนใหนมูอตัวสามพอใจในการตัวสี่สัลัเสือในการตัวสี่เดสี่สี่เดส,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 สุดาก,ก็คือกันเด้ตัวเองเป็นคนมักด่ามูอส่วนแล้วก็ส่วนในมูอไปด่าน้ำแล้วก็พอใจในการด่านเออสะใจอู้ยกูดได้ด่ามันไว้มคัก น่ากระเสือรในการดาต้องจังซี่ต้องทงแบบนี้แบบนี้มันสุดยอดน,นี่เห็นไหมล่ะซีซีสิบหกเขไปได้นะเอาแบบน,นี้เอาตัวมนกรรมเนาะมโนกรรมบ้างได้ลหละ้อที่หนึง่งโลกจะได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองตัวเองคิดจักซี่ไดยคิดบมไปคิดเธอเดียวเลยไ่ไตู้ตัวนี้นะ่มไปคิดเธอเดียวเด้อจะบอกให้เด้อคิดอยู่เรื่อยๆนะ คิดอยได้ของคนนั้นมาเป็นของตัวเองเนี่เดี๋ยวกูจิเอาอย่างไี้ได้เนาะวางแผนคิดแต่ยังไ่ได้เห็นดอกคิดอยู่สิเดะมึงเ้อมันเผยเหมือนเดี๋ยกูฏิเอามากูฏิไปเอาของมันรถจักรมันคืองามแท้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้รถยุ่นดีเัวนี้เดี๋ยวจับตามางอนเผอมหมือนกูฏิไปเอาให้ได้เนี่ยคิดของเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองแล้วก็ไปส่วนคนอื่นมาเนี่ยส่วนคนอื่นคิดแบบนี้ แล้วก็พอใจในการคิดแบบนี้แล้ะก็สาละเรินในการคิดแบบนี้อา้าพยาบาทเนาะอาคาดพยาบาทคนอื่นมึงเ้อมีโอกาสกูจะเมียนเมามันบกกักอนี้กูจะจัดการมันซะยีข่ขามันทิ่มซะดิคิบแบบนี้แล้วไปส่วนคนอื่นคิดแบบนี้พอใจในการคิดแบบนี้ สันเซินการในคิดแบบนี้ข้อที่สามตัวเองเป็นมิสถิธิธิเห็นผิดก็ส่วนให้คนอื่นเห็นผิดนํำมีหลายได้เนาะนี่เนาะมีหลายเนี่ยเฮ็ดหลายบุญนั่นน่มันจะตายไว้เนี่ยแนี้หรือบางคนบอกโอ้ยบุมีต้องบุญนะบุมมีต้องบปเต้องเฮ็ดบุญได้ยังเฮ็ดไปก็ได้ ส่วนในคิดนะอันนี้ส่วนในค,คิดได้บูเมนว่านั่น theater. นี่แลวกับพอใจในการคิดแบบนั้นและการสันเสริญในการคิดแบบนั้นในความเหน็นผิดนั่นนะเนาะตัวเองเหน็นผิดส่วนในมู้เหน็นผิดนําและกาพอใจในความเหน็นผิดนั้นและกาสันเสริ์ในการเหน็นผิดในการคิดผิดนั่นเนาะนเหน็นผิดคิดผิดนั่นเอง จากที่ล้วก็ถือว่าครบสี่สิบครบสี่สิบเรต้องครบสี่สิบหรอกขอใดคนนึ่งก็พอแห้งแล้วขอใดคนนึงก็เหลือเฟือเลยให้ได้ตกนรกได้เลยเพิ่นบอกว่าเป็นธรรมธรรมดาเลยเท่า,าทกับจับตัวเองโยนลงไปนรกทันทีเลยเอินว่าตกนรกทั้งเป็นะเป็นแม่นบ่าล่ะยังบ่ทันได้ต้นรกแต่ไปแล้วได้ไม่ตู้เด้ไปนั่งอยู่ในนรกแล้วเด้นีไลย ยังบูท่านตายได้ไปแล้วได้นี่ได้เพิ่นเอินมนุษย์ประเภทนี้ว่าจังไหนเอินมนุษย์ประเภทนี้ว่างไหนแม่สมนุษย์ประเภทนี้เอินว่าจังไหนตัวเองยังบพูนตายแล้วมันโยนตัวเองลงในโลกนี้เอินประเภทใดนคนประเภทนี้ฮะโอ้ประเภทบริษัทศึกษาเนาะมันเทื่ากับศึกษาอยู่ดีแหละ ขาดสติเนาะเออเห็นว่า <c oughs> ศึกษาแต่ขาดสติคนประเภทนี้ผลเอื่อนมาอย่างสีเ่เถอมนุษย์นิรายาโกมนุษย์นรกเป็นคนอยู่แท้ๆแต่ว่าเป็นสันนรกไปแล้วโอ้เพราะว่าจับตัวเองยนลงเป็นนรกเลยจับตัวเองโยนเปนนรกไปแล้วยังบุทตายแต่ลงนรกแล้ว เออขาดใจไปแล้วที่เป็นเรื่องไหนหล่ะเนี่ยขนาดยมทัานยมัฒน์ท่านตายแล้วก็ไปแล้วนี่นะอันใดไปล่ะในโตในโตนี้อันใดไปนรกอะ<จ>กายก็ไปว่าจาก็ไปใจก็ไปครบสามไปแล้วพอตายแล้วขาดใจแล้วก็ปึ๊บไปเลยยาไปสร้างสมเรื่องพวกนี้เนาะมาละ เอาละด้านดีเนาะวันนี้เนาะด้านดีก็เพิ่นกล่ว่ามีสี่สิบเลยเอาจะเป็นตัวอย่างเนาะเป็นตัวอย่างกู้สนกรรมบทสิบประกาศเนาะหนึ่งบกขาซัดสองบ่ลักทรับสามบา่ผู้พิจารณาเห็นบ่เอิ้นว่ากายสุจริตสามบ่ขาซั์บ่ลักทรัพย์บ่ผู้พิจารณา ว่าจีสุจริตสี่บ่อตัวบ่อดาบ่อสอเสียบ่อเว่าหลสี่มโนสามบ่อคิดโลภอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองบ่ออาฆาตพระบาทปองให้คนอื่นแล้วกับบ่เป็นมิสถิทิเนี่ครบสิบวันนี้เอามาแจกอีกสีนะ มาอย่าสี่ข้อที่หนึ่งคือตู้คำพันข้อที่หนึ่งวางอ่างไหนกู้ส่วนกันบบัตสิบข้อที่หนึ่งวางอ่างไหนอเออบกขคาซัดมันว่าตัวเองบกขคาซัดข้อที่หนึ่งเนะี่ยข้อที่สองบอส่วนคนอื่นคาซัดสามฮะ ยินดีในการบูชาสัตว์เนี่ยหว่มันบูยินดีเลยยินดีเลยยินดีในการบูชาสัตว์สี่สรรเสริญในการบูชาสัตว์แบบนี้โอ้ละเอียดเด้เนาะมอนี้เนาะแต่ว่าเวลาหน่อยตีลหละแจกแจงบนได้เต็มที่อ่ะเอาคอต่อมาเป็นตัวอย่างเนาะบรักทรัพย์ตัวเองบรักทรัพย์บส่วนมูลรักทรัพย พอใจในการบรักษาสันเริญการบรักษาเอาเป็นตัวอย่างเราเป็นต้นเนาะรวมแล้วสิบคูสี่เป็นสี่สิบด้านบุดีสี่สิบด้านดีอีกสี่สิบเป็นแปดสิบบาททละเอียดเนาะละเอียดสมควรเป็นว่าอะไรถ้ามีเวลาในี่สิว่าเป็นตัวอย่างให้พ่อแม่เนาะยกตัวอย่างโอ้ยมดคืนรับประกันรลยหมดคืนบ๊วด ตายพอดีผู้เท่าเขาเขาที่จะหลามแล้วนะเจอรุ่นนี้ขเขาเนาะมาละเคยเทศเด้ตั้งแต่หัวคำแจ้งโคลโละบ่ไปไหนบ่ลุกเลยนะเทศตลอดเลยจะเทศแบบนี้แหละอ้มีตัวอย่างไปเรื่อยๆเนาะสน,นั่นเนาะพ้นบอกว่าคนประเภทนี้นี่นะคนเฮ็ดแบบนี้นะเฮ็ดดีอย่าง่นะเหมือนว่า จับตัวเองไปนั่งอยู่บนสวรรค์มอ้ยยังบได้ตายแม่ตัวไปสวรรค์ลแล้วนี่นะไปนั่งขโมอ,อยู่บงสวรรค์พนนี้เดี๋ยวนี้นะเห็นบ่นละ่ะเอิ้นว่าคนดียิ่งยิ่งยิ่งกว่าคนดีตัวเองเฮ็ดดีกลนว่าดีแล้วเนาะยังบบดีครับส่วนในคนอื่นเฮ็ดดีเพราะใจในการเฮ็ดดีและสรรเสริญในการเฮ็ดดีอันเนี้ยดีแท้เลยเนี่ยนะดีคักหลายล คนดียิ่ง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 กว่าคนดีทวีคุณตีคุณนะคุณด้วยสามด้วยสองด้วยสามเงินยเมื่อไหร่เขาใจย่ปอยบอกว่าเสี่ยเขาใจว่าฮะเข้าใจว่าตู้นี้ตู้คำพันเดียตู้ด่าเดีเอ แม่นวะเนาะนั่นผู้ใดอยู่ทั้งนั้นตัวโมงวิไลเข้าใจว่าเออแม่ข่าวนาั่งเข้าใจย้บ่ะนั่นผู้เดว่ามักลี่อยู่น้องแจ่มวันนั้น,น,นโอ้โหโอ้ตู้วันทองบ่เห็นเหรอแล้วเพราะว่าเราบางเสาคอ,อยก็บ,บางพวกคอยเราก็บ,บางตู้วันทองเบียงไหนเข้าใจว่าตู้ข่าววันทองพ่อเข้าใจย้บวะต้องพ่าภาษาบ้านเพือเพ่อนเด้เพื่อนจะเข้าใจ พ่อเข้าใจอยู่บ่ละ่ะบกให้ฟังสิหนะ่ะเอาเข้าใจก็ดีแล้วอ่าเข้าใจแล้วให้ถึงไหนล่าบันี้เฮ้านะหู้แล้วบันเนี้ยหู้แล้วที่อยงไหนเออลงมือปฏิบัติเนาะอ่าลงมือปฏิบัติได้บันี้เด้อย่างการณีไม่ตู้มานังสิลงมือปฏิบัติแล้วได้เนี่ยซ้ำกับนีหอย่างเนี่ยนำตัวเองเปิดวางไปบนสรรค์ ไปสวรรค์แล้วด้นี่นะเดี๋ยวนี้นะมูเจ้าเป็นประเภทยังไงเพื่อนว่ามนุษย์เทฟโวนิยมนุษย์สเทโวแไปว่ามนุษย์เทฟฟวดายัฟฟยางบทันตายซ้ำเป็นเทวดาแล้วเดี๋ยวนี้นะเทวดาเดินดินมูเจ้าเนะ่ยเข้าใจบ่เ <laughs> <laughs> ทวดาเดินดินเนะ่ยเออ ตายแล้วจังหอเนาะตอนนี้อดสาดเดินเอาเด้ซันนั่นมาอยากขาดได้เม่ตู้แน่โอ้ยอยากไปก็ไปคือปวดท้องปวดทายนี่บปแม่นี้เฮ็ดบุญเนี่ะอยากจะไปก็ค่อยไปเอินว่าบม่ให้ความสําคัญนะบม่ให้ความสําคัญกับการเฮ็ดบุญอยากจะไปก็ไปบ่อยากไปก็บ่ไปแต่ว่าเฮ็ดนน้บ,บ่ดีนี่ให้ความสําคัญในเฮาเนี่ยเนาะซันนั่นเนี่ยพูใ้ใดเฮ็ดบ่ดีปั๊บลงไปเนี่ยซ้ำก็ส่วนตัวเองลงนรลกแล้วบม่มีผู้ไดเด้ อย่าไปเข้าใจว่าโอ้ยนานี่บานมาจับข้าน้อยไปลงนั้นรกอย่าไปเข้าใจเด้ัวเองเด้เป็นคนโยนัวเองลงไปเด้ซ้ำัวเอวโ,โดดโดดหิวตายโดดลงหิวเนาะสิเด้นัดน,นโอ้ผมมาวอาเรื่องนี้ขึ้นไปนเนาะบอสต้องไปเฮ็ดเอาว่า่างยๆจะไปเ,เขาคิดว่าจะต้องไปเฮ็ดเนาะมึงเธอเนาะคิดสื่อเอาคิดสื่อพอใจซื่อเนี่ย ก็ได้ไปสวรรค์ได้เส้นว่าเฮาเนาะนึกถึงกุศลผลทานเฮาอ่นึกถึงนึกถึงพระพุทธเจ้าตายไปไปใส่หน่ะก็ไปสวรรค์เนี่ยเห็นบอยอ่างบดีนึกทื่อๆนึกเถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระโฆ์พุทโธพุทโธตายไปสวรรค์บุงดูอย่าไปคิดว่าจะต้องลงมือเหตจริงเอาจังเหน เออพอจะจด้การเฮ็ดซัวเห็นข้าเจ้าเฮ็ดตีไกลก็เออเอารถเอาตีตีตีเนี่ยโอ้ยตัวนี้มันซัวขามันนะมันบกข,ขาขาขาบอกเนี่ยเห็นบหแหละตัวได้ตีสูงเขาบอกได้เอาไปตจมซะอุ้เสียงเงินบกหลายๆไกล้หววแตกที่อองมาเนี่ยสิเด้แนะนำให้เขาเอาไปขา่าพู่นะเมื่ได้ได้ขาด่ากเราแนะนำหรือว่าหรือว่าพ่อใจในการนั้น,น,นสิ ก็ไปแล้วฉะนั้นไปด้วยจิตในปรนตูเดไปสวรรค์ด้วยอำนาจยังจิตเนาะไปนรกอะ่ะก็จิตขึ้นกันเดฉะนั้นจิตซัวจิตดีถ้าจิตซัวก็ไปซัวจิตดีก็ไปดีแล้วสำคัญอยู่มองไหนอีกสำคัญอยู่มองไหนจิตดวงสุดท้ายจิตดวงสุดท้ายสำคัญก็จะขาดใจนึกถึงเรื่องใด ไปเนอไปเลยไปทันทีใกล้สิตาาเนาะเฮ็ดบุญมาตลอดนะสินะพวกนี้ขาดทืนเนี่ยมันตุเอิ้นว่าเหื่อลมบาดจอดตาบอดเมื่อแกบาดจะแจ้งมาพ่อพระหมหนวมพวกนี้เดชพบไม่งามเมื่องามขวานบินโอ้โหโเปนยียงไดละ่ะปรากฏว่า <c oughs> เฮ็ดบุญมาตลอดใกล้จะตายเนาะมีเรื่องมาเขาในจิตในใจบูดีบ้งามไปใจให้ายไปโกรธไปเกลียดไปทันทีเลยตายขาดใจละไปเลยบุดีเลยพระพุทธเจ้าบนตันวาอย่างไรละ่ะจิตเตสังกิิเททุกขติป่าติกังขาเมื่อจิตสามองตายไปไปทุกขตินี่เนี่เห็นบ่ละจิตดวงสุดท้ายนี่เฮ็ดจังไหนฮักษาจังไหนละ่ะจิตดวงสุดท้ายเนี่ย ระวังเหยระวังแท้ๆเลยเนาะเอาบรดบาลคนเฮ็ดซัวมาสุดท้ายมีพระหรือว่ามีมูมาแนะนำว่าเออใกล้จะตายแล้วเนาะจะบ,บ่มีที่เพิ่งเด้อนึกพุโทโธพุโทโธเด้อนึกถึงพุโทโธพุโทโธไปสวรรค์จ้อยเบ่งดงโนะ่น่ะเออว่าพิกล็อกมโหฬานันนะนะพิกล็อกนะโลกอันนี้มันมีพิกล็อกอยู่เลยจะบอกให้เด้ เอาเบื้งกีฬาก็หูแ้แหละมันพิกหรอกเบื้งมวยก็ได้นะแต่โมนามูม,มาตลอ,อดใกล้จะจบเขา knock ซ้เบืบ้งดูหรือว่ากีฬาแรนเนี่ยแหละแรนมาตลอดแซงก็มาตลอดทีท้ายมู้แซงปัดน้อยเดียวนะสนะออันนี้ก็เหมือนกันอย่าให้บาปแซงเน้อให้บุญแซงดีกว่าเมันว่าไให้บุญแซงบาปดีเลยถ้าบาปแซงบุญเมื่อใดจบไปเพราะไรให้ดีอย่างมากรยานะนะ เฮ็ดเนี้ยบอดีบิงามอย่างกะเศร้าเพราะต้องไปสนใจเฮ็ดทั้งปัจจุบันให้ดีพอแล้วโดยเฉพาะเขาใกล้จะตายระมัดระวังที่สุดเดชจะเป็นได้รู้ขึ้นมาต้องมีสติระมัดระวังตัวเนาะโอเบิ่งนี่แจ้งเราได้บ่เนาะแจ้งเราได้นน่เอาเมื่อนี่ก็ได้ว่าเรื่องกรรมบดเนาะสี่สิบให้ฟังละเอียดบททันละเอียดออกกวังว่าเนาะห่อลงมาซะเนาะห่อลงมาว่า การกระทำของคนมีสองเด้อทำดีและสว่วนเนาะทำดีได้ได้อย่างได้ดีทำส่วได้ทอนั่นจบมัทุกเมื่อกันหลายเนาเมื่อนี้กะได้โอลมธรรมะมากะพอสมควรแก่เวลาแล้วเนาะก็ขอยเมตุทั้งหลายฟังทำแล้วให้เกิดสติเกิดสมาธิเกิดปัญญาเกิดศรัทธา และก็เป็นปัจจัยเพราะว่าในพบใดภูมิใดก็อยากให้เป็นคนมีสติมีปัญญาสามารถหูแจ้งแทงตลอดพระธรรมคำสอนของพระสมมาสัมพุทธเจ้าและในที่สุดก็ขอให้ได้บรรลุธรรมเบิดะถุผูสุข,ขนด้วยเทอบานิกา